เอาละสวัสดีฮะ ผม FoxZe และคลิปนี้เราจะมาพูดถึงพรแห่งดวงจันทร์กับ Battle Pass ว่าเราควรจะเติมแพ็คไหนดี เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พรแห่งดวงจันทร์เติมเพื่อรับ Primogem เพื่อเอาไปสุ่มตัวละครที่คุณชอบ
เสียงมึงเป็นไรอะ
หรือตัวที่คุณอยากได้ เติมแล้วคุณจะได้อะไร คุณจะได้เพชรมา สามร้อย และ Primogem อีก เก้าสิบ Primogem ทุกวันเป็นเวลา สามสิบ วันนะ ซื้อสะสมได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน พูดง่ายๆ คุณสามารถเติมสะสมได้ประมาณ หก เดือนได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วใน หนึ่ง เดือนคุณจะได้ Primogem ไม่ต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย gem นะ นี่ผมรวม quest ประจำวันที่คุณต้องทำทุกวันด้วยนะ และผมขอเตือนนะ ต้อง login เข้ามาทุกวันนะ ไม่งั้น Primogem ในวันนั้นคุณจะหายไปทันที หายแบบตลอดกาล เพราะมันไม่สามารถ login ย้อนหลังได้นะฮะ ต่อไป Battle Pass เติมเพื่ออัปเกรดตัวละคร แน่นอนว่ามันเป็นแพ็กเกจสำหรับอัพตัวละครนะนะ ทุกอย่างที่เอาไว้อัพตัวละครอยู่ในแพ็กเกจนี้หมดละ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์อัพพรสวรรค์และอัพอาวุธ ลูกแก้วสุ่มทั้งสองแบบ และ Primogem อีกนิดหน่อย โมล่าอีกมหาศาล และสิ่งที่สำคัญที่สุดในแพ็กเกจนี้ก็คือ อาวุธ คุณสามารถเลือกอาวุธหนึ่งในห้าจากแพ็กเกจนี้ได้เลย แพ็กเกจว่ะอู้ยบันนอก ดาบ ดาบใหญ่ สื่อเวท ธนู แล้วก็หอก อาวุธพวกนี้คุณสามารถรับได้เมื่อ Battle Pass คุณถึงเลเวล สามสิบ แล้วอาวุธทั้ง ห้า อันนี้มี stat เป็นอัตราคริทั้งหมดเลย ผมว่าอาวุธพวกนี้มันเป็นอาวุธระดับกลางนะ ที่หลายๆตัวมันก็สามารถใช้ได้ ส่วน passive ประจำอาวุธเนี่ย ผมให้ไปอ่านเองดีกว่า แล้วก็จะสงสัยว่าเราจะเติมทางซ้ายหรือทางขวาดีล่ะ ผมบอกไว้เลยนะ มันมีค่าเท่ากัน แล้วแต่คุณว่าอยากจะจ่ายเยอะหรือจ่ายน้อยนะ และผมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมเล่นไปก่อนได้เลย พอเลเวล Battle Pass ถึง สามสิบ แล้วคุณค่อยเติมเอาก็ได้นะ เพราะว่า Battle Pass สามารถรับย้อนหลังได้ ถ้าคุณผู้ชมดูผมมาถึงตอนนี้เนี่ย คุณโคตรเก่งเลย โดยสรุปแบบสั้นๆนะ พรแห่งดวงจันทร์เติมเพื่อเอา Primogem เอาไว้สุ่มตัวละครที่คุณชอบ ตัวที่คุณอวย หรือตัวที่อยากได้ หรือตัวที่จำเป็นต้องได้ Battle Pass เติมเพื่อเอาทรัพยากรไปอัพตัวละคร ลูกแก้วสุ่มอีกนิดนึง Primogem อีกนิดหน่อย และโมล่ามหาศาล แล้วก็อาวุธที่หลายๆตัวสามารถใช้ได้นะ แล้วก็จบ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ไม่ละเอียด เหมือนคนทำคลิปมันรีบไปกรอกน้ำอ่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด sub ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย